โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม PES 2025 Mobile นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมด rank นะครับผมเจอกับ AI นะครับผมซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมมาดูว่าผมจะ สู้บอทได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนนะครับผมภาคก่อนๆก็จะมีแค่ PVP นะครับผมหรือว่าสุ่มเล่นกับ User คนอื่นๆนะครับผมซึ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้กำลังฮิต AI นะครับเขาก็เลยเอาเข้ามานะครับ เจอกับบอทนั่นเองนะครับ ก็จะไล่ระดับ rank เหมือนกันนะครับผมซึ่งเริ่มจาก Division 6นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดู นี่ครับ ซึ่งเริ่มจาก Division 6นะครับผม โอเค ซึ่ง rank ทั่วไปนะครับ จะเริ่มจาก Division 9นะฮะตัวนี้ก็ เริ่มจาก Division 6เลยนะ ผมก็ยังไม่เคยเล่นสักตาเลยสักแมตช์นะฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูทีมมันก่อนนะครับ ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่สายเติมนะครับ สายฟรีนะฮะ นี่ตัวเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ฮะ มีแค่นี้นะครับผมใช้ระบบ 4-2-1-3 นะครับในการเล่น โอเค ก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อการเสียเวลาครับ มา สุ่มทีมมาเลยนะครับ มาดูว่าเราจะสู้บอทได้หรือเปล่านะครับ โอเค สุ่มได้แล้วนะครับ เราใช้ โลโก้ AC Milan นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู setting นะครับ มาดูว่ามีอะไร ให้เราเปลี่ยนแปลงได้บ้าง ตัวนี้ชุดนะฮะ โอเค ตัวนี้มาดูสนามกันบ้างนะครับ ตัวนี้มี 4-5 สนามนะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามา น่าจะเป็นสปอนเซอร์นะ ตัวนี้มีออลแทฟฟอร์ดครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับ ตัวนี้อะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยว มีแต่สวยๆนะครับทุกคน โอเค อาริอานอารีนาครับ ตัวนี้เป็นสนามของบาเยิร์นมิวนิกครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ในเกมแข่งขันวันนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้สภาพอากาศนะฮะ แล้วก็มีฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวผมเลือกลูกฟุตบอลนะครับ เอาเป็นลูกนี้แล้วกันนะครับพูม่า โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมตรงข้ามกันดีกว่า นี่ครับทีมผมประมาณนี้นะ เราไปดูทีมตรงข้ามนะครับ ตัวนี้เขาจะเอามาจาก user นะครับผม เป็นทีมของ user ตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาความเก่งความอะไรนี่เขาน่าจะกำหนดมานะครับผมAI เป็นคนกำหนดนะว่าจะเก่งแค่ไหน มาดูว่า Division 6นะครับ จะเก่งแค่ไหนกันนะครับ เราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เจอบอท ก็น่าจะรับมือได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นดิวิชั่นเริ่มต้นนะ โอเคครับมาดูบรรยากาศในสนามกันเลยครับ พาท่านผู้ชมมาที่อารีอานารีนาครับ สนามเหย้าของบาเยิร์นมิวนิคครับเสือใต้ ดูครับโอ้โหมี cutscene นะครับสำหรับการเดินลงสนามของนักเตะฮะ แต่ในโหมด PVP นะครับจะไม่มีฉากเปิดตัวแบบนี้นะครับ นี่เป็นการจับไม้จับมือครับ ตั้งแต่ต้นเกม ตัวนี้ผมปรับเป็นภาพกราฟิกต่ำนะครับก็ อาจภาพจะไม่สวยนะครับทุกคน นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับก่อนจะเริ่มเกม เอาละครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับเกมนี้ เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ เรามาในชุดสีเหลืองครับบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอ วีเอร่า โรนัลดินโญ่ครับ ทำชิงเนย์มาร์จังหวะนี้พลิกยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับ คืนให้เมสซี่เบลลิงแฮมคืนให้เมสซี่อีกครั้งแล้วเมสซี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับจากเรียเนลเมสซี่ครับโอ้โหลูกนี้ จังหวะแรกนะครับเป็นทางด้านเนย์มาร์ครับ ยิงไปติดบล็อกก่อนนะครับก่อนที่จะ มาเข้าทาง เมสซี่อีกครั้งครับ ได้จบลูกนี้ มาดูภาพช้านะครับ เบลลิงแฮมนะครับเป็นคนส่งคืนมาแล้วยิงลูกนี้หู ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟจริงๆนะครับ ดูครับ ลูกนี้ เมสซี่กดลูกนี้ครับผู้รักษาประตูเอื้อมไม่ทันนะครับ เป็นดอนนารุม่านะครับผู้รักษาประตู เอาเลยครับมาดูว่า ทางเอซีมิลานนะครับจะแก้เกมมายังไง ช่วงนี้เอาละครับโฉกไปได้ ไปที่เมสซี่ส่งต่อให้ ฟิลิปลามครับ โรนัลโดส่งต่อฟิลิปลามแล้วจังหวะนี้ได้เปิดเข้ามาเป็นเนย์มาร์โอ้โหลูกนี้2-0ครับในนาทีที่10เท่านั้น โอ้โหลูกนี้เป็นการประสานงานกันได้ดีครับ ต้องชมคนเปิดด้วยนะครับเป็นทางด้านฟิลิปลามครับ เปิดเข้ามาให้เนย์มาร์ได้ชาร์จเข้าไป หน้าประตูอย่างนี้ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เซฟนะฮะ โอ้โหล้มไม่ทันนะครับ เปิดได้แม่นยำนะครับตัวนี้เป็น แบ็กสายเติมอยู่แล้วนะครับฟิลิปลาม2-0ครับ โดนนำเร็วครับ10 นาที จังหวะนี้เอาแล้วครับเคลียร์มาแล้วครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่แมสซี่แมสซี่จังหวะนี้หักเขาโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นทางด้านเรเนลแมสซี่ครับ แหม กองหลังเหมือนจะ คิดว่าจะหักเข้าในนะครับแต่ก็ หักออกไปทางเดิมนะครับแมสซี่นี่เท้าไวจริงๆมาดูครับ เป็นทางด้านมาริเตาครับที่คุมแมสซี่ แต่ลูกนี้เข้าพวดไปหน่อย หาแล้วครับไล่มาแล้วครับ1-2ดูครับนี่ครับคิดว่าจะหักเข้าในครับแต่งกกลับมาทางเดิม โอ้โห เอาละครับเกมเริ่มมันขึ้นแล้วครับ ผ่านไปแค่ยังไม่ถึง15นาทีครับยิงกันไป3ลูก <laughs> เอาแล้วครับมาอีกแล้ว เปิดมาจังหวะนี้ถึง โอ้โหไม่ถึงทางด้านโมซาร่าครับ เป็นบอลสวนของออสเตรเลียบ้าง บอลจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงเนมา เอาละครับจังหวะนี้จะได้หรือเปล่าเบลลิงแฮม ยังเบียดจังหวะนี้ มาอยู่ที่ฮาคิมิกระชากขึ้นมาแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห ปัดออกไปก่อนครับแล้วจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของออสเตรเลีย ออสเตรเลียจะได้ทุ่มเข้ามาครับแมสซี่ ช่วงนี้เวียร่าปั่นลูกนี้โอ้โหระยะไกลเกินครับ น้ำหนักเบา ควางออกมาครับ มาเข้าทางออสเตรเลียอีกครั้งจังหวะนี้ไม่ถึงโรนัลโด แมสซี่ครับ แมสซี่จังหวะนี้ บุกขึ้นมาอีกแล้วครับทางด้านริมเส้นฝั่งซ้าย ลากจีเข้ามากรอบเขตโทษจังหวะนี้โอ้โหเป็นทางด้านกองหลัง มาแซะไว้ได้อยู่ครับแม่เกือบไปครับ คาซิยาส่งต่อให้ฝั่งขวา ฮาคิมี่ครับ เบลลิงแฮม แมสซี่ส่งต่อเอาละครับทำชิงกันแล้วจังหวะนี้ยกมาโรนัลโดโอ้โหแย่ลูกนี้ไปติดเซฟแล้วจังหวะนี้เข้าทางโรนัลโดอีกครั้งเรียบร้อยเลยครับ เอาเลยครับเป็น3-1ครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โห แหม จังหวะนี้จบได้คมจริงๆครับสำหรับโรนัลโด จังหวะแรกเขาเหมือนจะได้แย่ครับแต่ไปติดเซฟของโดนารุม่า แล้วมาเข้าทางเขาอีกครั้งครับมาดูครับ นี่ครับลูกนี้แย่ไปติดเซฟแล้วนะครับแต่มาเข้าทางเก็บตกครับ โอ้โหพลิกตัวยิงลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟครับผู้รักษาประตู ยิงได้ดีมากๆครับ จังหวะแรกติดเซฟครับ จังหวะนี้หมุนตัวครับพลิกเข้าข้างถนัดข้างขวาแล้วลูกนี้หู เสียดเสาเข้าไปเลย3-1ครับ เหลือเพียง15นาทีเท่านั้นครับสำหรับครึ่งเวลาแรก มาดูว่าจะแก้เกมยังไงครับสำหรับ AC มิลานจังหวะนี้บุกขึ้นมาอีกแล้ว ส่งต่อให้แมสซี่ลูกนี้เอาละครับ มาริเตายังขวางไว้ได้ จังหวะนี้ฟิลิปลามครับ ลามจังหวะนี้กระชากขึ้นมามองข้างในแล้วเปิดเข้ามาเนย์มาร์โอ้โหลูกนี้แม่ติดเซฟ โอ้โหได้หม่งแล้วนะครับแต่ไปติดเซฟของโดนารุม่าแต่มาอีกครั้งครับ ฟิลิปลามเปิดลูกนี้หม่งเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นทางด้าน โรนัลดินโญ่ครับ นี่ครับโอ้โหขึ้นหม่งลูกนี้คนเดียวเลย แหมเปิดดีจริงๆครับสำหรับฟิลิปลาม โดดเด่นมากในเกมนี้ครับดูครับกระชากเข้าไปแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหขึ้นหม่งคนเดียวครับตัวประกบก็ไม่ได้ขึ้นตามนะครับลูกนี้ทำให้ได้หม่งง่ายๆเลยครับสำหรับ โรนัลดินโญ่ครับ นี่ครับ นี่โอ้โหขึ้นเทคลูกนี้ หมดสิทธิ์เซฟครับจะจอแบบนี้ครับผู้รักษาประตู ขึ้นนำไป4-1แล้วนะครับในนาทีที่ 43เอาละบุกขึ้นมาบ้างแต่ก็ติดบล็อกครับ ช่วงนี้ได้สวนของ ออสเตรเลียแต่ก็ติดครับ
Be 3 minutes added time.
จังหวะนี้เนย์มาร์โอ้โหไม่ได้ทด3นาทีนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรก จังหวะนี้เอ็มบัปเป้เปิดต่อมาลูกนี้ไม่ถึงเมสซี่แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับ สำหรับครึ่งเวลาแรก โอ้โห โดนนำไป3ลูกครับ มาดูว่าครึ่งหลังจะแก้เกมมายังไงนะครับสำหรับ AC มิลาน มา ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ AC มิลานเขี่ยลูกเริ่มเล่น ช่วงนี้แมสซี่เปิดต่อให้เอ็มบัปเป้พักอกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แหมลูกนี้เป็นการเข้าทำที่สวยงามมากครับ เป็นเอ็มบัปเป้ครับประสานงานกับทางด้าน เมสซี่ครับเมสซี่ยกขึ้นมาเอ็มบัปเป้พักอกยิงเลยครับบอลเล่ลูกนี้ โอ้หลังจากเริ่มเขี่ยครับนี่ครับเมสซี่ลูกนี้ยกบอลมา เอาบอลลงพักอกครับแล้วยิงลูกนี้หูเอ็มบัปเป้เหนือเลยครับลูกนี้ แหมนี่ครับเปิดสวยมากครับเมสซี่ ยังกับจับวางครับลูกนี้ พักอกหนึ่งจังหวะแล้วบอลเล่เลยครับ คาซิยาได้แต่มองครับหมดสิทธิ์เซฟลูกนี้ครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้ว2-4ครับ มาดูว่าจะตามทันหรือเปล่าครับ เปิดมาลูกนี้ก็ไม่ถึงครับโรนัลโด เปิดยาวขึ้นมา จังหวะนี้บอลอยู่ที่ตรงกลางเบลลิงแฮมส่งต่อให้ เนย์มาร์ลูกนี้โอ้โห ไม่ถึงครับ โดนารุมะ ส่งต่อมาฟิลโฟเดนเอาจังหวะนี้ เกือบได้โฉกไปครับแต่ก็ไม่ทันนะครับบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่มครับของ AC มิลาน ทุ่มมาอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเปิดยาวมาแมสซี่ส่งต่อ เอาแล้วครับจังหวะนี้บุกขึ้นมา ได้ยิงโอ้โหยิงไปติดเซฟครับแม่ ตรงนี้ยังไม่ได้ครับบุกมาจากทางด้านฝั่งซ้ายบ้างครับตัวลูกอันตรายครับ แม่ ตรงนี้ยิงโอ้โหติดปลายมือครับยังควักออกมาได้ ทางด้านคาซิยัส เป็นลูกเตะมุมครับของเอซีมิลาน หรือว่าลูกเตะมุมจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับแมสซี่ จะเป็นคนเปิดเข้ามา เปิดเข้ามาลูกนี้เบลลิงแฮมขึ้นโคกไปได้ เข้าทางโรนัลโดเอาแล้วครับโรนัลโดจะ speed หนีหรือเปล่าโอ้โหยังติดครับ เอาแล้วครับมาแล้วบุกขึ้นมาอีกแล้วครับพลิกมาจังหวะนี้สวยเลยครับเอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษอีกแล้วเปิดเข้ามาเอ็มบัปเป้โอ้โหโมซาร่าเนี่ยครับแม่ เป็นโมซาร่าลูกนี้ครับเข้าชาร์จไปไล่มา3-4แล้วครับแม่ โอ้โห เกมรุกฝั่งซ้ายของเขานี่มีความเร็วมากๆนะครับ ดูครับหนีตัวประกบมา 2-3 ตัวเลยนะครับนี่ แล้วได้เปิดมาเสาสองแล้วเป็นทางด้าน โมซาร่าเนี่ยครับเข้าชาร์จ โอ้โหเป็นเกมรุกที่เหนือความคาดหมายครับเกมนี้ โอ้โหดูครับหมดสิทธิ์เซฟครับระยะนี้ คาซิยัส เอาเลยครับไล่มาแล้วครับเหลือเพียงลูกเดียวเท่านั้นนะครับเราจะต้านไว้อยู่หรือเปล่าครับ
810.
โอ้อันตรายจริงๆเอาแล้วลูกนี้ บอลออกข้างไป แหมวิ่งตามบอลไม่ทัน มาดูครับ ฟิลโฟเดนครับจะได้ทุ่มเข้ามาเหมือนเขาเอาฟิลโฟเดนมายืน วิงแบ็กเนี่ยฮะ เปิดเข้ามาตรงกลางครับเรเนลเมสซี่จังหวะนี้โหดึงจังหวะแล้วเปิดติดครับ อยู่ที่วีเอล่า จูดเบลลิงแฮม เอาละครับจังหวะนี้ เข้าทางเนมาลูกนี้โอ้โหไปติดเซฟของโดนารุม่าครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่ตรงกลางครับ ส่งต่อมาให้เอ็มบัปเป้ส่งต่อให้โมซาร่าลูกนี้เข้าซ้ายโอ้โหปั่นลูกนี้ ข้ามคานออกไปเยอะนะครับ เหลือเพียง20นาทีสุดท้ายครับ อีกหนึ่งลูกเท่านั้นมาดูว่าจะตามทันหรือเปล่าครับสำหรับเอซีมิลาน จังหวะนี้ ส่งต่อมาให้ฮาคิมี่ มองข้างในเปิดมาลูกนี้ต้องโชว์ออกไปก่อน แล้วไม่ถึง มาอยู่ที่วีเอล่าครับวีเอล่า เบลลิงแฮม แมสซี่ลูกนี้ขอใส่หน่อยแล้วครับคูบอลกระดอนพื้นครับได้แต่ปัดออกมา โอ้โหไม่ถึงเนย์มาร์เหมือนกันครับลูกนี้ เอาแล้วครับบอลอยู่ที่แมสซี่ส่งต่อให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้ ไม่ได้ อะไรครับไปที่โรนัลดินโญ่ส่งต่อให้เนย์มาร์ลูกนี้กดลูกนี้โอ้โห ปัดออกไปก่อนครับ ได้เป็นลูกเตะมุมของออสเตรเลีย ยังไม่ได้ครับลูกนี้ ได้กดเหน่งๆแล้วนะครับลูกนี้แต่ปัดปลายมือครับโดนารุม่า เป็นลูกเตะมุมครับ มาดูว่าเราจะ ชิงห่างเป็น2ลูกได้หรือเปล่าครับจากลูกเตะมุมลูกนี้ เป็นเมสซี่ครับที่จะเปิดเข้าไป เปิดมาโรนัลโดขึ้นมงโอ้โหลูกนี้มองออกหลังไปเองครับแม่ มองบังไปหน่อยครับ เอาละครับโดนารุม่าจะเปิดขึ้นหน้ามา เปิดมาจังหวะนี้เอาละครับติดฮาคิมี่ ตัวนี้เบลลิงแฮมส่งต่อให้โรนัลดินโญ่ หักเข้าในแล้วจังหวะนี้ปั่นลูกนี้หูไปติดพวกเดียวกันเองฮะ แต่ผู้รักษาประตูก็ชกออกไปก่อนแล้วครับได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ เหลือประมาณ 2-3 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูว่าเราจะยั้งไว้อยู่หรือเปล่าครับแต่เป็นบอลของเราอยู่นะครับ
Substitution for
เป็นลูกเตะมุม
number 10.
เอาละครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ
Coming on the
เอาเมสซี่ออกส่งเควินเดอบอยลงมาครับเควินเดอบอยเปิดเข้าไป เกียร์ออกมาก่อนนะครับ มาที่ฟิลิปลาม เอาละครับจังหวะนี้เบลลิงแฮมเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟของเดนนารุมาครับทดเวลา5นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง อยู่ที่ฟิลโฟเดน เอาละครับโมซาร่าแทงต่อมาจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้าน คาซิยาสครับ จังหวะนี้ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเป็นทางด้านออสเตรเลียครับ เก็บชัยเอาชนะ เอซีมิลานไปได้4-3ครับโอ้โหนี่ครับเป็นแมตช์แรกนะครับที่เจอกับทางด้านบอทนะฮะ ก็ชนะไปครับ ถือว่าชนะบอทได้ก็เก่งมากเลยนะ
Just a quick announcement, we would like to
เก่งมากนะครับ โอเค
that CCTV is
ก็นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
operation for your
ตัวเกมที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับเจอกับ AI นะครับผม ในแรงค์นะครับผมก็เดี๋ยว อาจจะเล่นเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขึ้นดิวิชั่น1นะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตั้งแต่ดิวิชั่น 4 5 เอ้ย4 3 2 น่าจะ ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับบอทนะก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ